กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อ
โอ้ย
เฮ็ดหยังกันน้อบัด
แม่ซา เป็นอะไรนะกูที่ไปถึง คือวะสวะ ดิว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 
กินข้าวก่อนลูกเดี๋ยวจังกินสปาเกตตี สบายดีป้าเมา วันนี้มีข่าวดีนะฮะ
สบายดี
ข่าวดีเรื่องอะไรเธ
มีข่าวดีอีหยังสะแพง
อไม่ถามเหรอ
ข่าวดีของไผ
ข่าวดีเธอจะได้เงิน
โอ้ยนึกว่าผู้บ่าวจะมารักมาชอบบ่แม่นบ่
พี่น้องคู่มือนี่เอ่ยปากมีแต่ผู้บ่าวได้เดียวนี่
ได้เงินนี่ยังจิบ
หรือว่าข่าวดีผัวติดต่อมากับใครแน่อันนี้พระมิดซอยม้อยอยู่เนาะ
ว่าซั่น โอ้ อยากได้แต่ผู้บ่าว ได้เงินไงจิบจิบว่าซั่น
บ้าเงินก็จะได้คือกันแหละเคยถามจะว่าเด้อ
ดีใจนำผู้บ่าว อ้าว แม่นบ่นั่นนั่นบ่
ใส่เบากับตันนะ
นึกว่าอยากได้ผู้บ่าวหลายกว่าเงิน
เบากับตัน
เงินก็อยากไว้ซื้อกับข้าวกับปลากว่า บ่มีเงินก็สิเอายังซื้อกิน
มา
มาถ้าแม่ผู้ใดอยู่ไส
นี่ข่าวผู้บ่าวแล้วดีใจเจ้า
ดีใจแหละเนาะ
สบายดีเคยเท้า
ๆสบายดีพี่น้อง
เอออีหลามาแตะลินมุมมาลีสบายดีลูก
อากาศมันก็ร้อนเนาะอันนู้น
งามงามงาม
โอ้ยแขวหะนะ หล่อนออกเทิน แขวน่ะขี้ไล่เด้
แค่เวลากินขนมนะ
โอ้ย
ไอ้แค่ปลอมมาจ้ะ
<laughs>
โอ้นี่มันเป็นของแท้นี่เพิ่นว่า นี่ของปลอมเนาะเอาไว้ยำขนมบ่ลูก
ข่าวดียังสะแพง
ข่าวดีเนาะพี่น้องเนาะ
ข่าวดีไพ่แน่ได้ข่าวดีนะ
ข่าวดีมีป้าเมาแล้วก็มีสาวแพงมีเบากัปตันแล้วก็มีเคยเฒ่าพี่น้อง จากเอื้อยวาเนสซ่าเด้อพี่น้อง
ข่าวดีสี่คน
หลายๆโอ้มีแจมน้ำเขาอยู่ด้วย
เอื้อยวาเนสซ่า
ขอบคุณหลายๆเด้
ให้กำลังใจคนขยันซะ
อ
เย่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 
อะไรนะมันคืออะไรเดี๋ยว จะบรรจุอะไรตอนนี้พอแล้ว
ได้รางวัลได้รางวัล
โอ
มัน้เค็มหมดแล้ว
ย บังดู
ว่าพ่อได้รางวัลคนขยันน่ะจูบพ่อ
ไผอีหลาเป็นคนขยันนะ ฮะ
ได้ขยันลูก ป้า
กับป้าป้าเฮ้ย
มากินข้าวก่อนนะ
เย่เย่ดีใจโดดจูบพ่อโลดเห็นได้ดีใจนะ
เยี่ยมเย่
หูบ่ว่าป้าป้าขยัน บ่ ถามป้าป้าดูป้าป้าได้เท่าใด
บ่ฮู้อ่ะ บ่ไปโรงเรียน
บ่ฮู้แล้วบ่ไปโรงเรียน ถามป้าป้าดูป้าป้าได้เท่าใดรางวัลคนขยัน
ถาม
ป้าป้ายังไม่ทราบ
ถาม
ถามป้าป้า
ถามป้า ป้าป้าได้เท่าใดเนาะ
ป้าป้าได้เท่าใดนะ
ป้าก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า
กินข้าวแล้ว แล้วว่าสิเอาให้กัน
กินข้าวแล้วแล้วเฮ้ย
ย่างป้อนลูกอยู่เนาะตอนนี้ ผู้ขานั้นโอเคเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเหลือลูกสาวสุดที่รักเนี่ย สิไปสิมา ต้องตามหา กินข้าวแล้วยัง
เออ นั่นอีหลา
ห่วงแต่เล่น ลูกสาวคนนี้
ว่ายังสองคนน่ะ
ผู้กูมู
นินทาเผา
อยากเล่นกูมู
มาไอ้กับ
ใช่ บักกัปตันนะมาเถิน
โอ้ ถ่ายคลิป
จากเอื้อยวาเนสซ่า USA
สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อ
คนละ 500 จ้ะ กับป้าเมา
ขอบใจหลายๆ เด้อเด้อ
เราคนลาวคนไทย
คนลาวจ้า
ขอให้เอื้อยมีร่างกายที่แข็งแรง ขอให้ร่ำให้รวยเด้อเด้อ
บ่ได้ติดตามเพิ่นเลยบ่ฮู้
บ่ฮู้อยู่ ฮู้ ได้ยินแต่ชื่ออยู่ ทางบ่ฮู้ว่าคนลาวหรือคนไทย ขอบใจหลายๆ เด้อเอื้อยเด้อ ขอให้เอื้อยสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อเอื้อยเด้อ ไปไสก็เดินทางให้ตลอดปลอดภัยเนาะ ขอขอบพระคุณหลายๆ เอื้อย โอ้ เงิน 500 ก็หลายพี่น้อง
ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อเอื้อยเด้อ
ป้าเมา
ที่เมตตา
ป้าเมา
สีกกัน สีกปันกันเลย
ป้าเมาสิเอาอยู่บ่เนาะ
เอาสิ
เอา
เมาเพิ่นบ่ค่อย
สีกปันกัน
แบบว่าเวียกเฮ็ดงานสร้างบ่ได้เนาะ
เออ มันสิถมหัวเจ้าตายเด้อเงิน
ไม่ถม ฉันไปทำบุญ
เงินจะเงินในไสสิมาถมหัวป้าเมา
เงินที่ไหนจะมาถมหัวฉัน
เว้าเล่น เงินนี่จะเป็นปัญหายาก อึดอยากลำบากยากแค่
มีแต่ลาย
เอามาซื้อกับข้าวกับปลาแล้วก็ไปทำบุญเนาะพี่น้อง มองหันมอง
อัน 50 เหรียญนะมีอัน 50 เหรียญนะให้แบ่งกัน สาวแพง ป้าเมา บ่าวกัปตัน เฮามาหารกันก็ได้คนละ 500
ได้คนละ 500 บาท
โดย แล้วก็
500 บาท
อีก 50 เหรียญให้เคยเฒ่า
ขอบพระคุณเลย
นี่ อ่ะ
สาธุ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อเอ้ยเด้อ ให้อายุมั่นขวัญยืน เฮงๆ รวยๆ ตลอดปี ตลอดชาติแล้ว สาธุ
อีหล่าดิ
ไอ้เงินทุนส่วนนี้กะนี่แหละ นี่ลูกนี่แหละ เอามานี่ มานี่
เย่ เฮ็ดได้แล้วลูก
เย่มันได้เงิน
เอาขอบคุณน้ำในตู้ จับเงิน
ขอบใจป้าเด้อ
ขอบคุณ
ตะกี้อยู่ซื่อๆอยู่
เอื้อยวานิสะเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้บ่จัก
ว่าได้รางวัลจากมาจู
เพิ่น
อันที่จับ
ก่อ
2,000 น่ะบ่แม่นยังได้เงินเมียได้500อยู่นะนะ
อ้าวนั่นเหรอ
เจ้าน่ะ1,500เจ้าน่ะ
มีเงินอยู่
อย่าคบอย่าคบมือลูก
อย่าเข้ามา
ขอบคุณป้าขอบคุณ
เออ
ขอบคุณป้า
ป้า
ขอบคุณขอบคุณ
หลายๆ
รางวัลขยันได้น่ะ
ขอบใจเร็วๆขอบใจ
และ
สาธุสาธุขอบคุณ
และการให้เคยเท่านะ50เหรียญให้ห้าวันป้าเมาก็อันนี้50เหรียญและ50เหรียญไว้ซื้อกินเด้อซะเพิ่นว่ากินข้าวปุ้นเด้อเพิ่นว่า
ขอบคุณหลายๆเด้อเด้ อ
แซ่บ
ยังมี backup อยู่
โอ้ไว้เห็ดกระปุ่นกิน
ๆโดย
ข้างหลังอีก
ขอบคุณหลายๆเด้อเอ้ยเด้อที่เมตตา
50
เจ้าก็ไปนั่งอยู่พุทธเคยเฒ่าก็ให้แต่อวยกล้อง
ครอบครัว ซุมเฮาเนาะ เบิดสุขุสุคนนี่ล่ะ
เอาเงินมา
โอ้ยบ่มาได้ติ
เอาเงินมาเห็ดภาพหน้าปกนี่
บ่ ผู้ไปนั่งทางหลังลานผู้
อ้าวเอาคนละพันโลดจังหลาย
นั่งทางหลังลานนั่งดีๆ
ห้ำหย่อน นั่งเห็นห้ำหย่อนอยู่
<laughs>
ว้าวเลยไปย้อนห้ามอีกเลย
ละ
นี่เนาะ
นี
เอาทั้งหน้าไอ้
่
แนมมาแนมมา
นี่นะรัชกาลที่เก้าเด้อพี่น้อง
โอเค ซุมเฮายังมีเพิ่นให้อันเอื้อยนะเพิ่นให้ซื้ออยู่ซื้อกินซื้อเลี้ยงกันในทีมงานอีก50เหรียญ
อืม
เพิ่นว่าซื้อข้าวปุ้นมากินเด้อเพิ่นว่า หรือว่าบ่อยากข้าวปุ้นบ่อยากกินหยัง
มันใจดี happy เลยเนาะ
ขอขอบอกขอบใจเอื้อยเนาะ
happy ตลอดชาติเลยเนี่ยโอ้
ที่คอยไอ้สนับสนุนช่อง Sawpeng ป้าเมา
ขอบคุณหลายๆ
แล้วก็เกื้อกูลมาฮอดบ่าวกัปตันขอขอบพระคุณขอขอบอกขอบใจเอื้อยหลายๆขอให้
โดย
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อเอื้อยเด้อ สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้อเอื้อย
โดย สาธุ
อ้าวส่งต่อให้ป้าเมา
ขอขอบพระคุณเด้อน้ำเอื้อยหลายๆเนาะที่เมตตาและก็ช่วยเหลือเกื้อกูล อุปถัมภ์ค้ำสู้สุขโย่เนาะสุขโย่และส่งเสริมครอบครัว Sawpeng พร้อมทั้งสุขโย่คนขยันพร้อมให้กำลังใจและก็ให้กำลังใจป้าเมาพร้อม
ขอบคุณหลายๆ
แล้วก็บ่าวกัปตัน Sawpeng เนาะเบิดสุขุสุคนแล้วก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่เด้อเบิดสุขุสุคนเนาะเบิดทุกท่านที่เข้ามาสนับสนุนช่อง
โดย
Sawpeng แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาหับส้มช่อง Sawpeng นำเนาะถึงว่าสิบ่มีเงินมีคำก็ เข้ามากดเบิ่งเนาะพี่น้องแล้วก็กดอีหยังเฮ้ย
กดไลค์กด
กดไลค์กด
กดไลค์กดแชร์ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะ
แชร์ กดติดตามก็ขอขอบใจขอขอบพระคุณทุกคนเนาะทุกท่าน
แม่น แม่น
พิเศษสุดๆกับผู้ซอยนี่แหละว่า
พิเศษเบิดทุกคนนั่นล่ะพิเศษเบิดทุกคนแหละเนาะ
<laughs> ซอยเป็นใบ
พิเศษพิเศษเนาะ
ที่เขามาหับส้มเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงขอให้ ร่ำให้รวย ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจตลอดปีตลอดไปเนาะ
อ้าว สิกินหยังกะรอติดตามเด้อเด้อเดี๋ยวสิถามเบิ่ง
โด ย
สาธุ
ติดตามเด้อบัดจักสิคิดเบิ่งซะก่อนเนาะสิอยากหยัง
ว่าสิกินหยังเนาะหากเอื้อยสั่งมาว่าให้เอาข้าวปุ้นมาเฮ็ดกินแต่เฮาสิถามทีมงานถามหลายคนเบิ่งก่อนว่าอยากหยังเนาะเฮาสิได้ตกลงกันแล้วไปซื้อมากินเนาะ
แม่น แม่นแม่นตกลงกันซะก่อนว่าอยากกินหยังเนาะ
อีหลามานี่สิถามอยากหยังล่ะ
ลาพี่ลูก
มาพี่ได้ไปหาปลาพุ่นเลย
ฮะ
เล่นจนมอมแมม
อ่ะมานี่มาเข้ากล้องนี่มาค่ะนี่สบายดีกล้องก่อน
แห้งติดแถวพ่อเนี่ย
อ่ะอยากหยัง
นั่งงาม
อีหลาอยากหยัง
ว่างก่อน
นี่ลายอยากยัง
โคตรก่อนโคตรก่อน
อยากกินยังอยากกินยัง
อ่ะคิดติ๊กตอกติ๊กตอกอยากยัง
หิวอะไร
อยากยังลูก
อีหลานอย่างนั้นลูก
อยากกินยังลูก
ช็อกโกแลตบ่
กินปลาแดกบ่ กินยังสะ
กิน
แจ่วหมักพริกดิบ ปิ้งกบ กินยังสะลูก
กินขนม
อ้า
กินขนม
ขนมอีกแล
กินขน้มอีกตลอดขนมมันได้เพิ่น
ว บ่อยากติสิ้นหมู
มันมักแต่ขนม
สิ้นหมู อ้าวบ่อยากกับข้าวติ
หมูแดดเดียวไปกินบ่
ย่างหมูบ่อยากบ่ย่างหมูลูก
สิ้นหมูสิ้นปลาบ่อยากบ่
โอ้ยนั่งอยากแต่ขนมเนาะชีวิต
โอ้ย
อยากแต่ขนมนะอีหล่ะ แน่อยากขนม
เพิ่งมาได้แขวสิออก ทั้งทึ่งนะขี้ละแห้งนะ
แค่ตามแค่ตามแค่ตามยังมาออกเนาะ แค่ลิ้นยังมากัดได้เลย แค่ตาแต่แค่ตาม
มานี่ก็ขอปิดคลิปแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อสบายดี
คนเด้อ